แต่6 เดือนแรกที่หนูทำงานมาหนูได้เงินเดือนโดยตลอดค่ะจ่ายเงินเป็นเงินสดแต่หลังจาก6 เดือนนั้นหนูก็ไม่ได้เงินเดือนอีกเลยจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
เราได้ทวงไหม
หนูเคยซักถามเขาค่ะแต่เขาไม่เคยบอกจำนวนยอดเงินให้หนูค่ะแล้วก็ มีช่วงหนึ่งเขาก็ได้มาบอกว่ามีเงินอยู่ประมาณ274,000 บาทให้ค่ะแล้วก็เขาบอกว่าเงินนี้จะเก็บเป็นเงินก้อนใหญ่เพื่อที่หนูกลับบ้านหรืออะไรหนูจะได้มีเงินก้อนใหญ่กลับบ้านไปให้ที่บ้านมีอะไรประมาณนี้ค่ะเริ่มทำร้ายเรื่อง ปี67ค่ะเดือนตุลาค่ะเริ่มทำร้าย ช่วงเดือนตุลาค่ะ
ทำแล้วยังไงครับ
อ๋อจะมีแบบทำร้าย ทุบ ตีบนศีรษะหรือเป็นไม้ฟาดหลังพวกนี้ค่ะ
เห็นบอกว่ามีให้เราถอดเสื้อแล้วก็เคี่ยนด้วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ใช่ค่ะ ก็คือเขาบอกว่าถอดเสื้อแล้วให้หนูนอนอิงกับโซฟาแล้วค่ะแล้วก็ ฟาด ด้วยไม้ค่ะ
เราทำอะไรผิดเขาถึงทำร้ายเราอะคะ
เขาพูดประมาณว่าหนูทำให้เพื่อนร่วมงานทำงานไม่เสร็จค่ะ ก็คือในที่หนูไปทำงานนี้ไม่ได้เกี่ยวกับแค่งานแม่บ้านค่ะ ให้หนูทำงานเกี่ยวกับการขายของออนไลน์พวกนี้ด้วยค่ะ
ให้ไลฟ์สดให้เป็นแอดมินด้วยให้อะไรด้วยถูกไหม
ใช่ค่ะ
คือที่ฟาดหนักสุดเนี่ยโดนอะไร
ไม้ค่ะ โดนไม้ฟาดหลังให้ถอดเสื้อโดนไม้ฟาดหลังเกือบ100 ครั้งค่ะ ในการตีแล้วก็ มีคลิปเป็นหลักฐานค่ะ
คลิปเนี่ยใครเป็นคนถ่ายไว้อะครับ
คลิปนี้นะคะพี่ตำรวจได้ยึดกล้องวงจรจากบ้านที่ทำงานมาค่ะ
ก็คือเป็นกล้องวงจรปิดที่นายจ้างเขาติดไว้
ใช่ค่ะ
รู้จักกับ ตำรวจ ก็อันนี้ให้ตำรวจตอบก็แล้วกันว่ามีความรู้จักกันหรือเปล่า นะครับ แต่คดีเนี่ยเร็วจริงๆนะครับไม่ต้องมีการจอมพลังนะ4 วันได้จับเลยนะเนี่ยเฮ้ย4 วันหมายจับออกเลย นะครับนะก็ เดี๋ยวให้ทางเจ้าที่ตำรวจนะครับชี้แจงวันนี้ก็เดี๋ยวมาตามความคืบหน้าทางคดีว่ามีคดีอะไรบ้างโดนอะไรยังไงบ้างนะครับในส่วนของน้องที่ถูกแจ้งความมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือในเรื่องของทอง บอกว่าทองหาย แต่น้องบอกว่าทองเนี่ย นายจ้างให้เอาไปขาย ก็ต้องดูแล้วใครพูดจริงว่าน้องโกหกหรือนายจ้างพูดจริงถูกไหมครับผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันเช็คได้นะ เพราะถ้าไปขายทองเนี่ยมันต้องมีประวัติการขายซึ่งน้องเนี่ยเขาก็รู้ร้านอยู่แล้วด้วย ถูกไหมครับแล้วถ้าทองเนี่ยขายได้เงินต้องให้นายจ้างให้เงินทางไหนน้องบอกว่าเอาเข้าบัญชีอ้าวถ้าอย่างนี้มันต้องมี statement ถูกปะ ผมก็บอกงี้แล้วกันนะครับเรื่องนี้เนี่ยสมมุตินะครับว่าถ้าน้องเขาไม่ได้เอาของไปจริงเนี่ย นะมันมีการยัดคดีน้องหรือไม่ นะครับกับ ในส่วนของใครที่กระทำน้อง ก็ต้องได้รับผลของการกระทำนะครับไม่ต่างกันนะผมคิดว่า คนรวยกับคนจนควรที่จะได้รับความยุติธรรมเท่าเทียมกัน นะครับไม่ใช่ความยุติธรรมมันเกิดแต่คนรวย นะเรื่องนี้เนี่ยผมเอาตรงนะในมุมมองผมถ้าผมไม่ช่วยน้องเนี่ยผมคิดว่า น้องมีโอกาสที่จะติดคุก ไม่พอ นะน้องอาจจะเจ็บฟรีด้วย นะครับเพราะเสียงไม่ค่อยดังไง